ข่าวพรรคภูมิใจไทย หรืออนุทินชาญวีรกุลบอกว่าจะหวนกลับมาร่วมรัฐบาล คำถามก็คือว่าโอ้ยไปเอาข่าวนี้มาจากไหนครับ เพราะเนื่องจากว่าผมมองแล้วมันมันแทบจะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้นะครับรัฐบาลกำลังมุ่ง แก้ไขปัญหาเรื่องเขากระโดง นะ ยังไงก็แล้วแต่ครับมีการเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงแน่นอน การที่อยู่ดีๆพรรคภูมิใจไทยจะหันกลับขึ้นมาคงไม่ใช่หรอกเพื่อไทยไม่รับแน่นอนหรือรัฐบาลนี้เขาไม่รับเข้ามาเพราะว่าเขาต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเขากระโดงนั้นให้จบสิ้นไป นะครับส่วนใครจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายยังไงก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ถ้าพรรคภูมิใจไทยยังอยู่ในร่วมรัฐบาล มันก็จะเหมือนระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ร่วมอยู่ในประยุทธ์จันทร์โอชาหรือมาร่วมรัฐบาลนี้ในช่วงแรกๆนะในช่วงสองปีแรกเขากระโดงก็ได้อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่รัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยจะเอาพรรคภูมิใจไทยกลับมาร่วมรัฐบาลผมบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งเรื่องสวหรือหัวสวเช่นเดียวกัน นะตอนนี้ทาง ดี เอส ไอ ก็เรียกว่าทำงานเรื่อง สอบสวน คดีหัวสวเนี่ยทำอย่างเต็มที่ นะครับและทราบข่าวพอสมควรว่าโอ้พยานหลักฐานที่ ดี เอส ไอ มีนั้นเนี่ยนะครับแน่น อยู่ที่กกต.นะอยู่ที่กกต.ยังมีข้อสงสัยเรื่องกกต.ว่าคนในกกต.ก็พอพอรู้กันอยู่ว่าเอาละเป็นลูกหม้อในส่วนของภูมิใจไทยอยู่ จะทำงานแบบตรงไปตรงมาหรือไม่อันนี้ประชาชนก็จับตาอยู่ นะครับประชาชนจะคาดหวังหรือไม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ประชาชนจับตาอยู่แน่นอนครับเรื่อง หัวสว นะผมว่ายังไงรัฐบาลนี้เขาก็ไม่รับกลับพอรัฐบาลนี้รับกลับมาร่วมรัฐบาลท่านคิดดูกันแล้วกัน นะคดีเขากระโดงคุณจะทำยังไงอ่ะ เออถูกไหม คุณจะทำยังไงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้และผมก็เชื่อว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเองนาทีแบบนี้ นะอนุทินชาญวีรกุลก็ยังหวังอยากจะเป็นนายกอยู่ เออถ้าอยู่ดีๆจะกลับมาร่วมรัฐบาลเนี่ยมันไม่ มันไม่ make sense ไม่น่าจะเป็นไปได้ในช่วงนี้นะครับที่มีข่าวประเภทอย่างนี้ อ่ะบางทีเราฟังข่าวเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องชั่งน้ำหนักอยู่พอสมควรนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับหลายคนคาดหวังในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั้นจะรอด นะผมเชื่อว่าคนอยู่จำนวนไม่น้อยคาดหวังว่าเรื่องนี้น่าจะรอดเขาคาดหวังแบบนั้นเพื่ออะไรเพื่อให้บ้านเมืองซึ่งอยู่ในภาวะที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้จะได้เดินหน้า นะครับประชาชนยังรอการแก้ไขจากรัฐบาลอย่างน้อยให้สามารถแก้ไขได้ระดับหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน ครับวันนี้ก็เลยตั้งคำถามว่าข่าวภูมิใจไทยจะกลับเป็นมาเป็นรัฐบาลนั้นเอามาจากไหนครับจำนงชัยมงคลไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ